ที่ร้านข้าวเหนียวไก่ทอดลุงปานป้าเล็ก ชื่นสกุลสองสามีภรรยา ซึ่งเป็นร้านรถเข็นตั้งอยู่หน้าการค้าวชิราปากซอย 18 ถนนทะเลหลวง เขตเทศบาลนครสงขลาเป็นร้านไก่ทอดรสเด็ด ราคาถูกขวัญใจชาวเมืองสงขลาที่ขายถูกที่สุดในจังหวัดสงขลาโดยข้าวเหนียวห่อละ 3-5 บาท ส่วนไก่ทอดราคาตั้งแต่ 10 บาท 15 บาท และสูงสุด 20 บาทเท่านั้น ร้านข้าวเหนียวไก่ทอดลุงปานป้าเล็กรสเด็ดราคาขวัญใจชาวสงขลาทุกวันจะมีลูกค้ามายืนห้อมล้อมร้านรอคิวซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดที่ร้านนี้ทุกวัน ทันทีที่ยกไก่ขึ้นมาจากกระทะ ลูกค้าถึงกับแย่งกันจับจองคนละชิ้น 2 ชิ้น เพราะจะเปิดขายตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงเท่านั้น โดยลุงปานสามีจะเป็นคนทอดไก่ วันนี้ป้าเล็กภรรยาไม่อยู่ ลูกสาวจะเป็นคนขาย โดยใช้กระทะ2ใบ วันหนึ่งต้องใช้ไก่ประมาณกว่า 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 1 กระสอบหรือ 50 กิโลกรัม อาศัยประสบการณ์และความชำนาญในการทอดไก่มานานกว่า 10 ปี ทอดไก่ออกมาสีสวยน่ารับประทาน กรอบอร่อยนุ่มจนลูกค้าติดใจ ในส่วนของเครื่องเคียงเช่นหัวหอมทอดก็ทำเองสำหรับราคาไก่ทอดอยู่ที่ชิ้นละ 10-20 บาท อกไก่น่องไก่ราคาชิ้นละ 15 บาท ปีกไก่ราคาชิ้นละ 10 บาท เนื้อสะโพกราคาชิ้นละ 20 บาท ส่วนข้าวเหนียวราคา 3-5 บาท เหตุที่ขายไม่แพงเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียน และเป็นคนทำงานทั่วไป ซึ่งราคานี้ทุกคนสามารถซื้อกินได้ แม้ว่ากำไรจะไม่มากแต่พออยู่ได้ โดยสูตรเด็ดของข้าวเหนียวไก่ทอดร้านนี้ ซึ่งบอกปากต่อปาก แม่ค้าพูดเพราะขายราคาไม่แพงมากแถมรสชาติอร่อยอีกด้วย
ไม่มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะขายหมดทุกวันค่ะพี่
วันหนึ่งเท่าไหร่เราขายที่ประมาณที่
วันหนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ90 ถึง 100 โลเหมือนเดิมครับ
ตอนนี้เราลงทุนขายราคาเดิมไหม
ยังขายราคาเดิมอยู่ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียว3
ชิ้นเท่าไหร่
บาทก็ยังขายราคาเดิม
ไก่เท่าไหร่
ไก่มี10 บาท13 15จนถึง20 บาทค่ะ